ความเป็นกหนดกดเกณฑ์เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกสินผู้อย่างรวงมอยู่กับศาสนาหมดขึ้นชื่อว่าความดุริย่ไม่มีอะไรเหมือน,นจ,จิตใจที่ตกมาไว้ตังสำลัเขมขมอะไรไหนะมันก็ขวางหูขวางตาพูดขึ้นก็ขวางหูแสดงของทางกียามันยากมันก็ขวางตานี่ให้ทัไม,มันก็ไปขวางใจได้งไงม่อทั้งสองอย่างสามอย่างมันเป็น โดยก็ไปถึงใจเนีย่ยมันเป็นที่ไหนใจเป็นผู้รับท่าที่อยากข้านะั้นพปฏิบัติตัวเองสติไม่อยู่กับตัวอยู่ที่ไหนผู้ที่จะฝึกเพิเพื่อเป็นผู้มีความสางบร่มเย็นภายในใจจริงๆต้องมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาม่เคยพูดเสมอพูดซะจนเบื่อจะพูดผู้ฟังถ้าจะ ไม้มาสนใจในธรรมแบบเฉลยเฉลยแล้วก็จะก็เบื่อจะฟังมันผู้เทศน์แม้เทศด้วยความตั้งใจขนาดนั้นยังเบื่อที่จะเทศเพราะเทศคนต้องทำศาสตร์สองดับอยากห้ดูกันอยู่ตลอดเวลาึีแต่ทงางพอพานศาสนาวันนี้ถึงเดี๋ยว มาเทียบกันกับเรื่องโลกที่เราผ่านมาเหมือนกันตามมายุวัยของเรากำลังของเราที่จะผ่านเรื่องโลกมางานบางอย่างก็หนักแต่สุดท้ายก็ไม่มีงานอะไรหนะักเพิ่นขวางงานบังคับใจนี่สำคัญมาก แนรนบังคับใจก็คืองรนภาวนาอยู่ที่ไหนกูจิตมันเป็นนักโทษจะไม่ต้องจะไม่ควบคุมมันได้อย่างไงต้องควบคุมต้องรักษาต้องน้อมมัติระวังตลอดเวลาเหมือนนักโทษะหารชีวิตนี่ต้องมีคนคุมกันไปยี่สิบคนเป็นมองหานักโทษไม่เห็นคนจะขโมออยหนีจิตมันก็เป็นนักโทษอย่างนั้น ถ้าเราตั้งใจจะฝึกจิตให้ดีมันต้องได้ควบคุมจิตอย่างนั้นจิตจริงเป็นเหมือนน้กโทษเพราะโทษมันมีอยู่ภายในจิตแม้แต่จิตจริงๆเป็นโทษสิ่งที่เป็นโทษมันอยู่ในจิตจึงทําให้จิตเป็นโทษทําให้จิตเหลวไหลทำให้จิตโอนกวายกระเสือกกระสนหาที่เกาะที่ยึดไม่ได้มักจะไปเกาะไปยึดตั้งแต่สิ่งที่เพิ่มเรื่องตัวประปกบ เพิ่มโทษที่มีอยู่แล้วนั่นให้มากขึ้นนี่เป็นของลำบากถ้าจะคิดเรื่องลำบากแต่ถ้าความมุ่งมั่นภายในใจิตใจมีอยู่แล้วความลำบากอะไรๆมันก็ไม่เห็นปีเป็นอุปสรรคนันไม่ถือว่าเป็นการลำบากมี่จะมีจะจะเอาท่าเดียวทำให้มันได้อย่างใจคือความดีอย่างเดียวนี่ได้เคยฝึกมาเพือไม่กล้าสามารถมาพูดสมุขขนไัร คิดบางทีมันโอ้โหกบพัดกระเพียรท่านอะไรต่ออะไรมันบินรนโกลนพวายยิ่งกว่าลิงตัวขนองหรือช้างตกมันด้วยซ้ำมันยิ่งกว่านั้ฟัดกันไปฟัดกันมามันหนักเราก็หนักนั่นแหละที่เรียกว่ามาัาจิมาปฏิปาทากิดผาาผลขนาดน,น,นั้นเราจะเอา มัชฌิมาแบบไหนไปใช้ถ้ามันมัชฌิมาแบบหักกันหอมันอย่างเต็มที่เอาเป็นเอาตายเข้าว่ากันกําลังสติกําลังปัญญากําลังศรัทธากําลังความเพียรไม่พอมันจะหายประโยชน์ได้อย่างไรต้องมันพอกันนี่จึงเรียกมัชฌิมาปฏิปทาคือเหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นเหมาะสมกับการปราบกิเลสประเภทนี้กิเลสตัวมันอยากมันโลภผลก็ปราบด้วย มัตติมาอันโลดโผนต่อกันไม่อย่างนั้นไม่ทานกันเอากบไปสายไม้ทางต้นันได้เลอไม้ทางต้นกว่าจะมาเป็นต้นสาวเราทำยังไงต้นต้นทำยังไงก็เลื่อยก็ขวานฟาดฟันไป,ปนไม่มีชิ้ินดีหักล้มลงเสียงฟาสน่นดินสนานหวั่นไหวนี่ เหมือนกับมันจะแหลกไปทั้งต้นก็ต้องทำํำใครจะไปประคับประคองให้มันค่อยย่มลงมากลัวมันจะบอกจะทำอเรเลื่อยก็อเอ,อตัดก็ตัดก็ถากก็ถากฟันก็ฟัน สุดกาลังความสามารถเรื่อปล่อยจะเข้าถึงขั้นละเอียดนําเครื่องมือเครื่องมิตละเอียดมาใช้เป็นลำนดำับลำดับมาจนเห็นว่าเหมาะสมทุกส่วนแล้วมันก็ใช้ได้เท่านั้นพวกเราปฏิบททัติธรามะปฏิบททัติยังไต่อที่เหล็กน่ะปฏิบททัติต่อที่ปฏิบัติอย่างไรกันมันถึงไม่ได้เรื่องในลานพูดให้าฟังจนตากก็ฉี่อยู่แล้ว หลวงสมาพิกด็ดีมันก็ยินแต่ชื่อจิตหาความสงบไม่ได้เพราะไม่ฝึกไม่ทรมานให้ถึงเหตุถึงผลเขอามนมีวันหนึ่งจนได้ที่มันจะยอมตำหนนเราและเห็นโทษสั่งความพุ่งพานอย่างชัดเจนด้วยกาจ,จิตใจได้เห็นคุณค่าของการฝึกทรมานมันอย่างเต็มเหนี่ยวนั้นจนถึงกับความสงบได้อย่างเต็มที่อย่างประจักษ์ใจเหมือนกัน เวลาหนักก็ต้องหนักเิมันบะเบาบ,บ,บางอย่างหนึ่ง่งว่างานหนักเรานี้ทุ่มทุกพอเลยจริงงานคิดแต่พอนานี่ได้ทุ่มที่ะจ,าาทจะชีวิตจะหาไม่ก,ก็ไปเลยตายก็ตายไม่เสียดายอ่าก็เพราะความมุ่งมั่นมันหนักมันมีน้ำหนักมาก นีอาการได้ยินได้ฟังมันเป็นเครื่องดึงดูดิดใจออกมีปณิสัยมีความส้นใจใ่ายัำอยู่แล้วจะฝืนทำไปได้อย่างไรอย่างที่เราบวชไปก่อนเราไม่ได้คิดว่าจะบวชเื็อกี่ปีกี่เดือนบวชเพียงปีสองปีก็จะสิบ,บวชพอเป็นขนมทำเนียมประเพณีที่นิยมกันตามบ้านตามเมืองเท่านั้นถ้าเราบวชเขาทำ หน้าที่ของการบวชให้จริงจังไม่หลอแหลยด้านเองนัพี่เป็นเหตุที่จะได้อ่านหนังสือทางด้านธรรมะอ่านเราง่ายทำให้ใจิตใจสะดุดสะดุดไปเรื่อยๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะชอบคนชอบคนือคนน่อยว่าตรงไหนถูกทุกแห่งทุกแห่งหาพี่คามมาได้เรายังไม่ลืมว่าจิดท่องวนะพวาพว่าม่ยินดีในรูปเสียง สิงองสมผัสมันคือไม่ให้ยินดียินร้ายในรู้เวลากระทบอาิยธระานในกระทบอรต่ธยรมะภายนอกการหูจมูกลิงการใจกระทบผูเสียงถิ่งลด้าองสัมผัสต่างธรรมารูไม่หรื่องความยินดียินร้ายกรณีเรามันยินดียินร้ายตลอดเวลามันเข้ากันกับธรรมะยังไงน่กมันเอาหน้าทขมาเทียบเทียมตัวเองนะ นั่นทำท่านว่าอย่างนั่นนี่นี่ที่กินวอาเราเป็นอย่างนี้ทําไงนี้ก็แสดงวไม่เข้ารืา่องราวของธรรมเลยเนี่ยมันสะดุดใจอ่านไปอ่านไปถ้าไปยิ่งสะดุดยิ่งไปอ่านพุทธประวัติกับสาวกับพ่ัเมื่อแล้วยิ่งซึงซ้งซึ้งพระพุทธเจา้าทรงประกอบความเพียรเมืว่อทรงสละราชสมบัติออกบวชอันนี้ก่อนหม่มันก็แผ่นดินไหวหวันไปนั่ง กระทบกระเทือนซึ่งมันเคยมีผู้ใดสาม,มารถทำได้อย่างพระองค์นั่นสิหนนสเหมือนกันกบ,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 บ้้าดินถล่มไปเวลาประกอบความเพียรก็เออีกสงสลับเป็นสลสาตายถึงขั้นสลบสามหนนักขนาดไหนถึงต้องสลกคนดีๆนี่ถึงขั้นสลกเ้ื่อความเพียร เห็นได้แตกระรู้ขึ้นมาอาตารู้ขึ้นมาก็เป็นพระพุทพธเจ้าองค์เอกไม่มีใครสมอเหมือนอยู่แล้วธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นก็เป็นธรรมเอกอีกไม่มีคู่แข่งอะไรเลยพอจะเป็นสองกบคู่แข่งนี่แล้วก็ซึ้งทําให้เกิดท่าความสงสารพระพุทธเจ้าอย่างเต็มใจนะตาลูกมอ้าวอาศจรรยร์พระพุทธเจ้าอีกเวลาผล แสดงขึ้นจากการบำเพ็ญเพียรของพระองค์น้ำตาล่วงของพระอิศเราพอดีถึงน้ำตาล่วงทั้งสองนี้มันก็เป็นพลังของจิตทำให้มีแก่ใจที่จะบทบสนใจทวนลาแล้วประกอบความภาคเพียนเพื่อความพ้นทุกข์เดี๋วพระสงฆ์สาวกทั้งหลายแต่และองค์ละองค์มาจาก สกุลพระราชามหาพัะสัตรษฐีกุดูมีพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาทุกตะจัเฉ่งอย่พร,พพร,าาาาระองค์ทรงถือสูงถือต่ำถือว่าเป็นมนุษย์เต็มตัวเหมือนกันหมดเป็นผู้ควรที่จะได้บรรลุธรรมพระองค์ก็ทรงข้ามต่อเหมือนกันหมดถ้าความเป็นคนดีพระองค์ก็มีพระไม่ตาย ขนานถนนอบสม,สมบรรดาสาวกงทั้งหลายที่ออกมาจาัดภคุณต่างๆน,งน,อองนั้นองค์ไหนก็องค์นั้นเราก็เห็นแล้วนตะตอนการประกอบความภาคเพียรนี้ไม่ได้สนใจกับวงสักคุณยากนิสสหายสมบัติเปินทองเข้าของมีมากน้อยเพื่อนถุงมีเท่าไหร่ไม่สนใจเหมือนกับตัดออกหมด ไม่เอามาเป็นเครื่องกงังวลให้เป็นสิงก่อควรติดใจอยู่มีแตนตั้งหน้าตั้งตาตัดจากความหของใจทั้งหลายเ่านี้ไม่ให้มีให้จิตไหลลงช่องเดียวคือความเพียรเพื่อเพื่อทำอย่างเดียวเท่านั้นผลก็ปรากฏขึ้นเป็นลำดับองค์นั้นสำเร็จ บรรลุพระหรหัตอยู่ในภูเขาลุกนั้น่นองค์นั้นบรรลุรมอยู่ในป่านั้นในเนื้องผานี้ในซอกเขาท่าป่าไม่มีกําหนดกฎเกณฑ์แต่เป็นสถานที่เรียกสงัดเป็นที่คนทั้งโลกเขาไม่ปรารถนากันทั้งทั้งนั้นบรรดาสถานที่พระสาวกทั้งหลาย ไปอยู่บำเพ็ญเพียรและบรรลุธรรมแบบนั้นก็เหมือนกับแมลงวันบ้านไม่ชอบอยู่ในปานะ่ามันชาวบ้านมันก็เป็นเหมือนมแมลงวันมแมลงบนมันวนอยู่ในบ้านในเรือผูกมุ่งจอดต่ทมก็ตรดจเข้าไปในป่าในเขาไปสงง่งบำเพ็ญให้บำเพ็ญเหยือนนนส์สก,กุลึงสูงที่อมีความละเอียอดอ่อนมากตั้งแต่เริ่มแหละ จะ้าจะเทียบความธาขันแล้วจะมีความสมุกขมันมีความทุกข์ความลำบากอยู่มากเพราะไม่เคยประชาชนชาวไร่าชาวนาเขาเคยสมุกขมันต้องานมาแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทําไมท่านถึงสลัาได้อย่างนั้นทําแบบเดียวกันอย่างนั้นข้อเหตุไรก็เพราะ,ระจิตใจเป็นของสําคัญเมื่อรับการอบรมยึเปล่า เพราะว่าที่พระพุทธเจ้าประทานให้แล้วเกิดความเชื่อความใสซึง้งถึงจิตถึงใจแล้วเป็นตายก็ไม่วั่นนั่นแหละเหตุที่ความเพียรท่านจะเกิดกล้าและสามารถบรรลุธรรมได้กลายเป็นสนารณะของโลกมาจนกระทั่งทุกวันนี้นี่คือแนวทางของผู้ที่จะหลุดพ้นจากทุกมีเหล่าดังที่กล่าวมาเหล่านี้นอกนั้นมองไม่เห็นว่าเป็นแนวทาง เลาเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดวิริยะสวะต่างๆเราจะยึดอะไรเป็นแนวาทางทั้งทางพระนางกระฉามนี้กระฝาเป็นฝากตายท่านไว้ในจิตด้วยฝาเป็นฝากตายด้วยการคุปิปฏิบัติเดินตามร่องรอยของท่านด้วยพระโพธเจ้าก็เช่นเดียวกันธรรมังพระนงกระฉามนี้ขอให้ลวยเห็นธรรมด้วยการคุปิปฏิบัติ แบบเอากินออกจานไม่ทะเล่าไหลยินวายกับสิ่งใดนี่เป็นทางเดินของผู้จากก้าวพ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับลำดับจนพ้นทุกโดยชื่นเชยไม่มีสิ่งใดหรือประวัติของโมพุธเจ้กก็ดีประวัติของเสาทั้งหลายพอดีเป็นคติเครื่องเกอนใจให้ี้ มีพลังใจได้อย่างมากมายอยล้ถ้าเราจะอ่านมีความสนใจนี่ก็ได้นี่แหละเป็นหลักสำคัญจนถึงขั้นเด็กเดี่ยวถึงขั้นสลับเป็นสลับตาได้เพราะประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติของพระสามกษน์อีกซึ่งเขง้ในจิต ได้ตัดถึงใจในตัวเองเหวาเรียนก็เรียนแต่เรียนได้ถึงตามที่เราต้องการแล้วจะออกปฏิบัติเพื่อเพื่อทำและบรรลุธรรมดังที่ท่าน,นทั้งหลายบรรดาพูทเจาและสาวพระพธิจ้าและบรรดาสาวทั้งหลายบรรลุนั้นให้ได้เมื่อมรรคผล,ผลผุญพานังมีอยู่ จะให้ได้มกผลนิพพานโดยถ่ยเดียวเท่านั้นตายก็าตายที <c oughs> นี้เมื่อความมุ่งมั่นมันมีมากก็เป็นเหตุให้เกิดสงสัยว่าผลนิพพานมัามีหรือไม่มียังมีอยู่หรือไม่มันมีได้เรือร่องมามีภายในจิตใจท่านผู้หนึ่งผู้ใดใจะมาชี้แจงเหตุผลต้นปลายอันเป็นหลักความจริงเกี่ยวกับมาผลนิพพานครับเราฟังอย่างซึ้งถึงใจแล้ว เราจะมอบตายลงเลยกับครูบาอาจารย์องค์นั้นและข้อปฏิบัติตามหลักทำหลักยีงไงความเพียงขนาดไหนแค่ตายเท่านั้นจะมอบลงถึงตายกีเดียวขอเดชะวาสนามรมีอะไรก็ไม่รู้แหละไม่เลือกพบถึงท่านอาจารย์มั่นอธิบายทะให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยมีแ่่ใดหาที่พา,านมาหนัก มองดูปฏิปทาเครื่องดำเนินก็หาที่ค้าไม่ได้ไม่ว่า,าหลักธรรมหลักวินัย่าการพูดทีเล่นทีจริงการแสดงวาทธรอสอนหนักเบารึกตื้นอยาบละเอียดประการใดหาที่ค้านไม่ได้ซึ่งซื่นลงถึงจิตซึ่ง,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 งมรรคผลิพานก็เหมือนอย่างเราก็แน่ใจว่าท่านทราบอยู่แล้วว่าเรามีข้อข้องใจในเรื่องมรรคผลิพาน ท่า,าน่กำลังหาแสวงหาครูบาอาจารย์เพื่อบอกเรื่องมรรคผลนิพพานอยู่นั่นแหละท่านก็ใส่เพี้ยงมาเลยเหมือนกับว,ว่านี่หนานี่หนาเห็นหรือไม่เห็นมรรคผลนิพพานจะไปหาที่ไหนหาดินเป็นดินหาน้ําเป็นน้ําหาลมเป็นลมหาไฟเป็นไฟหาอากาศเป็นอากาศหาอะไรก็เป็นอันั้นไปไม่ใช่มรรคผลนิพพานการหาผลนิพพานต้องหาที่ตัวนี่พระพุทธเจ้า ตรงประทานโทาววาิราชไว้มากน้อยสอนเข้ามาเพื่อที่ตรงนี้ทั้งนั้นสอนเข้ามาสู่มคผลนิุพานที่มีอยู่ภายในจิตใจปฏิบัติที่ตรงนี้แต่จิตใจที่เป็นมคผุนิุพานไม่ได้เขาพราะกิดลุม่มล้อมอยู่หมดอย่างมิดมิดทิดปิดตัวเป็นหาโอกาสที่เวลาเวลาใช้แสงความจริงแห่งธรรมออกมาไ,มได้ เพราะฉะนั้นจงขุดค้นหรงที่ตรงนี้ทุกข์กับมูงไทยเป็นเครื่องปิดบังลี้ลับที่สุดไม่สามารถมองเห็นจ,จิตใจอันแท้จริงได้เลยมากคือข้อปฏิบัติมีสีสมาธิปัญญาไปสําผัญเป็นเครื่องบุกเบิกบุกเบิกยือถอนจิตปกคลุมหุ้มหอ่อทั้งหลายคือทุกข์กับมโไทยนี้ออกเป็นลําดับลําดับจนกระทั่งเปิดตัวอย่างเต็มที่ทุกขดับไปอย่างสนิทราบกดเป็นนิโรธอย่างเต็มภูิขึ้น ที่ใจนี้นัเหมือนกับท่านบอกว่านี่หนักนี่หนักจิตใจมันก็ซึ้นถึงใจเลยทีเมื่อมันถึงใจแล้วความเพียรมันก็ถึงทุกอย่างเอาละที่นี่เรื่องมรรคผลนิพานเราหมดแล้วเรื่องข้อของใจเนาผลยพานที่นี้เราจะจริงหรือไม่เท่านั้นเองในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพานดังที่มุ่งหวังอยู่แล้วนั้นทั้งนี้มันก็รับันทันทีจริงต้องจริงจริงจนต,ตาย ไม่มีวันถอยนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปาต,ตายก็ตายไม่ตายให้รู้นั่นแหละการปฏิบัติมันถึงเรเบดเดียวมันึงได้อาถารไม่เสียดายทุกข์ก็ทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์ก็เป็นทุกข์ปัจจัต์เป็นปัจจธรรมอะไรมันจะเกิดขึ้นมามากน,อน้อยไม่สาคัญยิ่งกว่าเรื่องี่เ็กมันยัำอยี่หวัวใจถ้าเกิดความทุ์ร้อนภายในจิตใจนี้ทุกข์มากจะเอาตรงนี้นเต็มที่ ก็ขุดค้นตรงนั้นไม่หยุดในท้องก็รถใครมานะใครดูนี่นั่นมาแล้วรุงมองเห็นไปแล้วท่านาบาัญญอธิใบเราเราคาถังแล้วมันเป็นเรือ่องนี้นเที่ยวที่แล้วมีมา